โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์จากทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Bleach Soul Reaper Server C กันอีกเช่นเคยเนาะก็เป็นเกมน้องใหม่นะครับมือถือที่กำลังจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ในวันที่ 6 มีนาคมนั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู tier list ที่ดีที่สุดนะครับในช่วงต้นเกมที่เกมเปิดนั่นเองเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวเกม Bleach Soul Reaper Serve G เนี่ยเขาเปิดมาให้บริการเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 ในปัจจุบันเนี่ยมีพวกอลันคาเกือบหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้มีไอเซนร่างเสยผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอารมณ์คงอลังคาเนี่ยจะมีแล้วแต่แบบตัวเกมนี้เผื่อใครไม่รู้มันจะมีในส่วนต่อของการอัพตัวละครไปจนถึงปลดบังไคอะไรประมาณนี้ด้วย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าส่งผลแบบถึง character ของตัวละครอะไรมากมาย มันจะมีแค่บางตัวละครนะครับที่ส่งผลอย่างเช่นหัวหน้าหน่วยนะครับไอตัวนี้นะครับอิซึกายะ จากร่างธรรมดาเนี่ยปลดบังไคเนี่ยของเขาก็จะเป็นร่างที่มันแบบว่ามีปีกน้ำแข็งอะไรประมาณนี้ แต่บางตัวละครก็ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้เข้าใจไหมบางตัวละครก็แบบเฉยๆอะนะครับไม่ได้แบบว่ามีรูปลักษณ์อะไรที่เปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัว gameplay เนี่ยเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันเดี๋ยวให้ดูก่อน ถ้าจะพูดตามตรงเลยคือตัวเกม Bleach Soul Reaper เนี่ยตอนที่ผมเห็นครั้งแรกผมค่อนข้างคาดหวัง แต่พอผมไปหาแบบว่าตัวเกมในเซิร์ฟจีนมาดูไปหาข้อมูลจาก YouTube ดูเนี่ยภาพเนี่ยไม่ได้สวยมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเป็นตัวเกม 3D ที่เป็นแบบ เป็นสไตล์จีนแบบจ๋าๆก็คือเป็นการเล่นแบบ 6v6 นะครับก็คือข้างหน้า 3 ข้างหลัง 3 จะมีบางตัวละครที่สามารถโจมตีแนวตรง อย่างเช่นนินอย่างเงี้ยจะโจมตีแนวตรงโดนทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลัง จะมีบางตัวละครนะครับอย่างเช่นซุยฟงมั้งที่จะเป็นการโจมตีแนวหน้า 3 ตัว หรือว่าแบบสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวละครมันจะเป็นแบบนั้นมันเป็น turn based RPG ก็จริงแต่มันจัดทีมเอาตรงๆนะมันก็จัดทีมไม่ค่อยได้หรอกนะครับเพราะว่ามันก็บังคับให้เราลงตัว 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมบางเกมมันจะสามารถจัดทีมจัดตำแหน่งอะไรได้ แต่ว่าตัวเกมเนี้ยก็คือจัดได้ตามที่เขาให้จัดนั่นแหละบางตัวละครก็โจมตีแบบอย่างที่บอกแนวหน้า แนวหลังอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็หลักๆเนี่ยตัว gameplay จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ภาพเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแบบเต็มๆเลยว่าอ่ะให้ดูเลยเผื่อใจไว้ว่าเอ้ยเราคาดหวังกับมันมากภาพมันน่าจะสวยมากนะอะไรประมาณนี้ก็อย่าคาดหวังมากครับภาพได้แค่นี้จริงๆมันจะมีตัวเกม ตัวของ Bleach 3D ที่เป็นตัวเกม Action RPG ที่กำลังจะเปิดให้บริการในปีนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเป็นเกมใหม่แกะกล่องเลย ภาพโคตรสวยนะครับ คล้ายๆกับ One Punch Man World แหละ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าระบบจะเป็นประมาณไหนนะครับเนี่ยประมาณนี้ภาพให้ดูเลยก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู tier list กันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูภาพนะครับคืออย่าคาดหวังเยอะครับแต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเรื่องภาพเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสแต่ผมมองว่าการออกท่าออก
これから私が天に、そしてさようなら。
skill หรือว่าการแบบ
余暇の書、千本桜
การเคลื่อนไหวมันดูแปลกๆนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าแบบคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่ตอน
神吉。
combo โจมตีพร้อมกันเนี่ยก็ถือว่ารวดเร็วทันใจอยู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวของ tier list นะครับต้องบอกก่อนว่า tier เนี่ยนะครับเป็น tier ช่วงต้นเกมนะครับสังเกตว่าจะยังไม่มีพวกอารันคา ประมาณนี้แล้วก็ tier จะมีจัดเป็น2หมวดหมู่คือหมวดหมู่ของตัวละครที่อัพตันทุกอย่างแล้วพร้อมปลดปล่อยสวัสดิกะหรือบังไคตัวพวกนี้อย่างที่บอกครับอย่างเช่นอิซึกายะอาจจะเป็นในส่วนตัวของร่างที่มันมีปีกน้ำแข็งแล้วใช่ไหมเป็นร่างมังกรแต่ถ้าเรามาดูในส่วนตัวของหมวดหมู่ตรงนี้ครับเป็นหมวดหมู่ของตัวละครที่เก่งโดยตัวของเขาเองแต่หาการ์ดหาตัวละครซ้ำค่อนข้างง่ายถ้าเป็นตัวของอิซึกายะเนี่ยนะครับจะอยู่นี่เลย tier ที่2นะครับ tier 2เห็นไหม แต่อย่างที่บอกถามว่าตัวละครเนี่ยเมื่ออัพตันเนี่ยนะครับถ้าจะวัดว่าตัวไหนเก่งสุดเนี่ยควรไปดู tier นี้ tier เนี้ยคือตัวละครที่เก่งสุดๆเพราะว่ามันอัพตันอัพบังไคอัพตัวละครดาวตันอะไรมาหมดแล้วตัวละครพวกเนี้ยจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆถ้า late game เป็นตัวละคร late game แล้วกัน late game ให้ดู tier นี้ แต่ถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับผมมองว่าควรดู tier นี้เพราะอะไรตัวละครประเภทพวกนี้หาง่ายอย่างเช่นทำไมตัวละครซุยฟงถึงติด tier 0เพราะว่าการเปิดกาชา30 ครั้งในเซิร์ฟจีนนะมันจะการันตีที่เราจะได้เลือกตัวละครระดับ SSR บวกแล้วมันจะมีซุยฟงและก็งินซุยฟงเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ skill แล้วอีกฝ่ายติดตาประทับถ้าเราโจมตีไปจะติด critical แน่นอนเพราะฉะนั้นตัวของนางไม่จำเป็นต้องอัพอัตรา critical ไปอัพ cri damage กับพลังโจมตีก็พอเพราะว่ามันติด cri แน่นอนแล้วก็งินอย่างเงี้ยหาง่ายเพราะว่าเป็นตัวละครที่ มีให้เลือกเป็นระดับ SSR บวกเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยถ้าโจมตีศัตรูที่ติด แบบว่าเลือดต่ำกว่า 50% โจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมาดู tier พวกนี้ได้นะครับบางตัวละครเนี่ยก็เป็นแค่ tier SSR นะครับเพราะว่าตัวละครหัวหน้าหน่วยมันจะเป็น tier SSR บวกประมาณนี้นะครับนะสามารถดูได้ส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำว่าช่วงแรกๆเนี่ยให้ดูพวก tier เนี้ยไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าหาง่ายอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอก2ตัวเนี้ยนะครับ ไอตัวเนี้ยเป็นตัวละครแบบว่าเกนริวไซอย่างเงี้ย มันจะบอกว่าหาง่ายไหมก็ไม่นะเพราะว่ามันมาเฉพาะตู้ late เท่านั้นตู้ธรรมดาไม่มีโอกาสเปิดเจอประมาณนี้นะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยฮิวเลือดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมไม่แน่ใจว่าหาง่ายหรือเปล่าแต่มันเป็นตัวฮิวที่ค่อนข้างดีแล้วกันนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าจะดูว่า late game ตัวไหนเก่งก็จัด tier นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าซุยฟงเนี่ยถ้าเปิดบังไคใช่ไหมมันจะเป็นร่างที่มี missile ติดแขนใช่ไหมแล้วก็มีเป้าเล็งเนี่ยมันก็ยังติด tier 1อยู่ดี ส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าตัวละครทำง่ายจาก tier 0เนี่ยแล้วเราอัพเต็มทุกอย่างวัดกันติด tier 1เนี่ยก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมไม่ได้แย่ถ้าเป็นงินอย่างเงี้ยนะครับงิน tier 1อย่างเงี้ยทำมาก็จะติดอยู่ที่ประมาณ tier 2เพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเล่นซุยฟงดีกว่าเพราะมันจะมีตู้ rate มีตัวเลือกตัวละครระดับ SSR บวกมาให้เราด้วยเลือกได้นะถ้าเป็นงินกับตัวของซุยฟงเนี่ยก็เลือกซุยฟงดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเราจะทำในอนาคตแบบเผื่อในอนาคตเลยก็ไปเล่นตัวของนี่นะครับอิซึกายะแล้วก็ตัวของ ชื่อว่าอะไรวะผมจำไม่ได้เป็นตัว main ผมด้วยใช่ไหมชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยว เอ้ยเป็น main ผมนะมันเป็นพระเอกเลยนะเนี่ยนะครับชื่อว่าอะไรวะเดี๋ยวจำไม่ได้นะ เคมปาจิซาราคิเคมปาจิแม่งเป็นตัว main แต่ลืมชื่อนะครับซาราคิเคมปาจิแต่ว่าซาราคิเคมปาจิเนี่ยอย่างที่บอกติด tier 2นะในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็ตัวละครอิซึกายะเนี่ยติด tier 2เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครอยากกะว่าเฮ้ยใน late game เนี่ยเราจะซัดรัวๆเลยก็ให้เลือก2ตัวนี้มาแต่ถ้าใครอยากเล่นช่วงต้นเกมที่ผมมองว่าง่ายมีให้เลือกก็เอาเป็นซุยฟงแล้วก็งินดีกว่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงต้นเกมที่แบบว่ายังไม่ได้ปลดปล่อยบังไคยังไม่ได้อัพดาวตันหรือว่าอะไรเนี่ยตัวละครมันก็จะประมาณนี้ไงแต่ว่าถ้าอัพเต็มทุกอย่างแล้วอ่ะตัวละครมันก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันว่าจะเลือกเล่นช่วงต้นเกมตัวละครที่หาง่ายแล้วก็ค่อนข้างเก่งหรือจะกะว่าในอนาคตเราจะเล่นตัวละคร late game ไปเลยพร้อมปลดปล่อยบังไคถ้าสายรวยถ้าคนที่เป็นสายเติมหลักหมื่นขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นเซต tier ตามนี้แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายเติมน้อยสายฟรีผมแนะนำว่าเป็น tier ตามนี้ดีกว่าแล้วก็จะมีอีก tier หนึ่งที่เป็นแบบว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นยังไงอ่ะเป็นเซตช่วงต้นเกมกลางเกม late game ซึ่งแม่งก็ตัวเดิมเลย <laughs> ตัวเดิมเลยนะอันนี้คือช่วงต้นเกม ควรแนะนำว่าเล่นประมาณนี้ อันนี้ช่วงกลางเกมก็เล่นประมาณนี้ ช่วง late game เล่นประมาณนี้ แล้วก็ฝั่งนี้คือตัวละครที่สามารถใช้ทดแทนได้นั่นเองเพราะฉะนั้นจัดตัว tier ตามนี้ก็ได้เพราะว่าเขาจัดเซตมาให้แล้วช่วงต้นเกมกลางเกม late game หรือว่าเราจะดู tier ตามนี้ก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้อันนี้ขอย้ำอีกรอบเป็น tier ที่ปลดปล่อยสวัสดิกะหรือว่าบังไคอัพตัวละครตันทุกอย่างแล้วอ่ะนะครับสามารถใช้บังไคได้หมดแล้วนะครับเป็นช่วง late game แล้วกันนะครับอันนี้คือในช่วงตัวละคร late game แต่ว่าอันนี้คือช่วงตัวละครที่เป็นต้นเกมและก็หาง่ายสามารถใช้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยเปิดกาชา30ใบสามารถเลือกซุยฟงหรือว่างินก็ได้นะมันจะมีตัวละครหลายตัวอยู่แต่ว่าแนะนำว่าเป็นซุยฟงแล้วกันหลักๆอันนี้คือแนะนำว่าเป็นช่วงต้นเกมส่วนตัวผมก็คิดว่าอาจจะเล่นในส่วนตัวของซุยฟงมาเป็นช่วงต้นเกมนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะจาก tier 0อัพเต็มเปิดบังไคเขาก็ยังเป็น tier 1อยู่ดีใช่ไหมและผมเนี่ยจะไปเล่นตัวอวยก็คือซาราคิเคมปาจินะตัวอวยนะหลักๆก็คือน่าจะเล่น2ตัวนี้ซุยฟงแล้วก็ซาราคิประมาณนี้แล้วก็ตัวละครที่โคตรพ่อโคตรแม่เก่งนะครับก็คือนี่ สองตัวเนี้ยแนะนำว่าสุดท้ายก็ต้องเปิดอยู่ดีแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเกนริวไซเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับตู้ rate กาชาพิเศษเหมือนจะไม่มีตัวละครที่เปิดได้ในเกมเลยต้องเปิดในตู้ rate เท่านั้นถ้าปลดปล่อยบังไคแล้วเนี่ยก็เป็นชุดถอดเสื้อใช่ไหมก็ยังเก่งอยู่ดีตึงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย2ตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ดองเพชรดองอะไรไว้ปลดล็อกด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับนะมันมี6ตัวใช่ไหมมี6ตัวเนี่ยอย่างน้อยผมเล่นซุยฟงเล่นเคมปาจินะครับแล้วก็สองตัวเนี้ยนะครับอีก2ตัวเนี่ยค่อยเลือกหาเอาก็ได้แต่ว่าอาจจะอยากเล่นเป็นตัวเนี่ย เหมือนกันนะก็ค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันว่าเราโชคดีได้ตัวไหนมานะครับแต่ว่าตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องโชคดีเลยคือปลดล็อก30ครั้งได้ฟรีแน่นอนก็คือซุยฟงแล้วก็งินแล้วก็จะมีตัวนี้มั้งแล้วก็จะมีพ่อพระเอกนะครับมันจะมีประมาณ6ตัวให้เลือกอ่ะผมจำไม่ได้ว่ามีตัวไหนบ้างผมจำได้4ตัวก็คือซุยฟงงินน้องหมานะครับแล้วก็พ่อพระเอกแล้วก็อีก2ตัวจำไม่ได้นะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้ละกันสามารถดูได้ตามนี้เลยนะตัวละครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกบังไคกับตัวละครที่ปลดปล่อยสวัสดิการหรือว่าบังไคแล้วนั่นเองนะครับตามนี้หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ